สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำครีมนะคะ ครีมตัวนี้มีคุณสมบัติยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ นี่เลยค่ะ ครีมน้ำมันม้านะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ คือ ครีมน้ำมันม้านะคะ ครีมน้ำมันม้า คุณสมบัติมันก็คือจะทำให้ ผิวเรานะคะ กระชับเต่งตึง สำหรับคนที่ใบหน้าเหี่ยวย่นนะคะ หน้าไม่เป็นรูปวี หน้าเหี่ยวหน้าย่นเนาะ คือมันจะฟื้นฟูผิวหน้าเราทำให้หน้าเราเด้งเด็กนะคะ แล้วก็อิ่มน้ำ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะ ฝ้ากระได้ ดูแลผิวที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เป็นสิวนะคะ แล้วก็เวลาเราบีบมันก็จะเป็นรอยแดงมีเลือดนะคะ ผิวอักเสบนะคะ จากการบีบสิว ลดอาการบวมแดง อาการแพ้นะคะ แล้วก็จะทำให้จุดด่างดำของเราค่อยๆจางลง ลดการ อาการคันของผิว ยุงกัดก็ทาได้นะคะ แล้วก็ลดอาการผื่น ให้เบาบางลงได้ แล้วก็สำหรับคนที่บีบสิวแล้วก็มีรอยแผลเป็นนะคะ มันก็จะช่วยให้ผิวนุ่มแล้วก็ค่อยๆจางลงได้ คือลักษณะที่เราจะเอามาใช้นั่นคือ เราล้างหน้าเสร็จนะคะ เราก็เอามาทาทั่วผิวหน้าเรา แล้วเราก็ ลงครีมตัวอื่นได้เลย ก็คือลงครีมแบบกันแดดได้เลย หรือว่าไม่ลงก็ได้ ครีมตัวนี้นะคะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ น้ำหนักนะคะ อยู่ 70 กรัม ตรงกระปุกนะคะ ตรงนี้ จะเป็นปั๊มลายนูนหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงฝานะคะ ถ้าเป็นสินค้าแท้นะคะ ตรงฝาของครีมนะคะ จะเป็นปั๊มลายนูนนะคะ จะมีสกรีนปั๊มลายนูนของแบรนด์ตัวนี้เลย แต่ถ้าเป็นของที่แบบ ก๊อปหรือไม่จริงหรือว่าอีกคนละยี่ห้อก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ คือฝาจะเรียบนะคะ คือตัวนี้คือดูดีมากเลย แล้วก็อันนี้คือ ที่ตักครีม สินค้าไม่ก้องแก๊งนะคะ คือใช้มาแล้วดีมาก เห็นผลดีมากเลย สำหรับ ท่านใดนะคะ ที่สนใจเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจครีมตัวนี้ กระปุกหนึ่งอยู่ที่ราคา 590 บาทรวมส่งนะคะสำหรับคนที่กลัวโดนโกง ร้านค้ามีเก็บปลายทางนะคะชำระเงินที่ปลายทางได้เลย 590 บาทรวมส่งนะคะ สำหรับ ท่านใดที่สนใจนะคะ คลิกใต้ลิงก์เข้ามาทักแชทได้เลยค่ะ ทิ้งที่อยู่ไว้ใต้ ทิ้งที่อยู่ของคุณไว้ในคลิปไลน์ในลิงก์ไลน์ได้เลยนะคะ ท่านใดมีคำถามใดอยากถามเกี่ยวกับครีมตัวนี้สอบถามมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับครีมจริงๆนะคะ ที่จริงแล้วคือมันจะซีลถุงนะคะ ซีลถุง ซีลถุงซีลรอบกระปุกเลย แล้วก็เขาก็จะบอก นี่เลยค่ะ บอกตรงนี้เลยนะคะ แบบบอกวันเดือนปีที่ผลิตเรียบร้อย มีอย.เรียบร้อย มีบาร์โค้ด เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่า มีครีมดีๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคน ได้รับได้ทราบกันอีกนะคะว่าครีมตัวนี้ใช้แล้วมันเป็นยังไงสำหรับครีมตัวนี้ลืมเปิดนะคะ เปิดให้ดูเนื้อครีมข้างในค่ะ เนื้อครีมข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบ มีฝาหนึ่งรอบนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือฝา แบบนี้เลย อันนี้ฝาเปิดเลยค่ะข้างในนะคะ ข้างในครีมก็จะเป็นแบบ สีเหลืองนวลๆนะคะกลิ่นอ่อนๆ เนื้อครีมแบบ นี้เลยค่ะ เข้มข้นมาก บางเบานะคะ แล้วก็เนื้อแบบละเอียดมากไม่เหลวนะคะ